เขตเมืองอาสาพรค่อยเห็นแต่บ้านนี่นะที่เขาเจ้าเฮ็ดได้ทุกคนเลยนี่ คู่เจ้าสารโอ้อันนี้ไซส์น้อยนี่เนาะ เออคักเลยนี่
มันแห้งนะมัน
งูนี่มีมีพิษทุกคนเลยนี่นี่งูนี่
คือละเฮาหมด
ถ้าเอารถอันนี้ค่าบ่ต้องเป็นห่วงถ้ามีต้นไม้อยู่ทางหน้า สามสิบเมตรนี่ให้ห่วงเลยดึงไปเลย
แม่นพอแต่ใช้
ตอนนี้คอยอยู่ที่บ้านนาเล่าเมืองอาสาพรแขวงสะหวันนะเขตทุกคนเลยมาหาล้อบ้านทุกคนเลย ก่อนอื่นมาเบิ่งกันเข้าวัน แหง่เพิ่นก่อน สิเหลือเข้านะ
น่ามาเบิ่งนะไหม
เออเข้าเข้าหน้าปีนี้บ่
อืม
ปอ หลายเลยนี่เนาะ
เอาเงินเดินนี่
เออเอาเธอแน่จักสอบปีนี้
อืมได้หลายเด้อไป
หึ ได้จัก
ร้อยสิบร้อยปลาย
ร้อยไปสอบ ร้อยห้าสิบสอบ
อืม
อ๋อตัวอันนี้เต็มเราเต็มแล้วแล้วเอาไว้หุ่น ป้าโถ ขักเนาะ เอออันนี้ว่าได้ได้เข้าอันลายแล้วก็นางเว้าคือเนาะ
คัน
ฮะ
คันไม่ได้เฮ็ดปีนึงกุ้มเลยคันไม่ได้นะอืม
อ๋อกุ้ม เอาปีหน้าผมต้องเฮ็ดซะ
เฮ็ดอันนั้นละรู้เอาขัดไปทำงานมุ่นเฮ็ดกะยาแม่เลี้ยงงู
เออ
เลี้ยงงูก็มีเยอะได้อันนี้เผื่อเข้าเก่า
อ๋อมีเยอะเก่าๆอ๋อก็เลยได้เฮ็ด วันนี้เข้าลายวันนี้ปุ๊บเจ้าขายบ่
เยอะ
เออ
ขาย
ขายจักสอบปีนี้จังฮอดเข้าไหม
โอ้หลายเนี่ยแหละปีแล้วนี่ก็เต็ม
ปีปีแรกเต็มปีแกปีแล้วนี่กะปีแล้วนี่ห้าสิบสอบบ่ร้อยห้าสิบสอบบ่ปีกายนี่
จำนี้ละปีแล้ว
ซ้ำนี้ เออน่าเจ้ากว้างเจ็ดเฮกตาร์ซะ
แม่เฮ็ดจงทุ่ง
โอ้สองทงอ๋อปีหน้าเอาลูกเคยเด้อปีหน้าเด้อ เออเพิ่นมีลูกอ่าสาวฝาแฝดสองคน
เออ
อันคักอะไรนะไม้นี่ก็เนาะไม้ยังจะเฮ็ดอันอันน่ะฝาเฮานี่ สี่สิบเซนผู้ใด
ไม้เปิดได้ลูก
อ๋อไม่เปยนี่ ทุกคนนี่เราพุ่น อันนี้เป็นเล้าดั้งเดิมทุกคนนะนั่นนี่นี่นี่อีบีเหิงเจ้าไหนกะเพิ่นม้างแล้วทุกคนเลย ฮะ อันนี้เล้าดั้งเดิมเพิ่นเอามาเป็นต้นนะเป็นต้นมาปุ๊บละ เพิ่นบัก มันนี่นี่บักครึ่งนึงปุ๊บแล้วจงไว้เฮ็ดอันอันน่ะเสามัน คักได้ทุกคนเลย บ่ได้มีอะนะเพิ่นมุ่งมันโดยไม้แป้น นี่ โอ้ เอา นี่เฮือนเพิ่นนี่ส่งผู้ไทยหมดเลยทุกคนเลย นี่ ว้าตัวอันนี้รถเพิ่นแก้เข้ามาไว้ได้นี่ นี่ เอ อันนี้ก็เฮือนดั้งเดิมทุกคนนะพี่ดั้งเดิมหมดเลยนะนี่ ไปหาลิ้นนำอันเด็กน้อยเขาเจ้าอันนี้ก่อน ชิโตลิ้นนะฮัม ลิ้นมามามาหยัง ฮะ แกงยางบ่ เออเอามึงดูฮะตีเบิ่งดิ เฮ็ดเลย เฮ็ด นี่บ่ได้เฮ็ดเออมันฮอดสิเด้อเฮ้มันอ้อบ่เฮ้มันยางอ้อแต่อันนี้ละได้บ่เออเอาเอาซั่นนั่น แน่ฮะ <laughs> แน่เรียบร้อยปอโธ่คักแท้นี่นะโธ่เอาลง
ได้คุณ
ลงพูดละเท่าเลยฮะพูดละจักเส้น
สิบ
สิบเส้นแน่ว้าโธ่จะคนสิโตเฮ็ดนำกัน
สอง
สองพูนอ่าโธ่เอาเอาอันนี้อันน่ะเขาเจ้าลิ้นแบบอันบ้านๆแต่ข้าวน้อยๆก็เคยลิ้นไปนี่แหละทุกคนเลยม้วนได้กระต้าพี่เลอ
ไม่
หน่อไม้เออหน่อไม้อะบังหน่อไม้ไรบ่แม่นบ่เอออันนี้มามาปลายมันเนาะเอออันนี้บ่เจ้าของเฮิรนไปชิเลอนะเห็นคุนี่งามแท้ดิเพิ่นไปชิเลอไปหน้าบ่
เออก็ไปกันน่ะ
นะค่อยขอเขาเบิ่งหน่อยเด้อค่อยจะเบิ่งหั่นนะแล้วไปขายบ่เนาะ
กินได้เหรอ
หึขอขออนุญาตเขาเบิ่งก่อนแล้วขายเท่าไหร่เนาะนั่นทุกคนเลยเป็นคู่โบราณในข่าวว่าหั่นแต่เขตเมืองอาสาพรค่อยเห็นแต่บ้านนี่นะที่เขาเจ้าเฮ็ดได้ทุกคนเลยนี่คู่เจ้าสานเอาพอสานเอาปุ๊บแล้วก็ก็จะเอาขี้ซี่เลยเขาตำขี้ซี่ปุ๊บแล้วตำให้มันละเอียดมันหมุนปุ๊บแล้วมาก่อยมาก่อยก็นำมาย่างแล้วก็มาเอื้อบกับคุเพื่อมีเฮือมันน่ะนะหัวเวลาตักน้ำได้ทุกคนเลยเดี๋ยวค่อยซื้อไปส่งกันคูอยู่ยังยังไซอยู่เดี๋ยวนี้ก็ได้งามเลยทุกคนเลยนะอันนี้มันแม่นไม้กระแดงได้ที่เฮ็ดอันนี้ได้นี่นี่เฮ็ดอันนี้ได้เฮ็ดคันมันนี่โอ้งามเลยทุกคนอันนี้เป็นดั้งเดิมนะถือว่าเขตเมืองอาสาพรแถวทั้งนี้นี่มีแต่บ้านนี่นะน่างามเลยโอ้นะผู้นี้ถือว่าตักน้ำนี่บ่มีโหและก็แต่ตามอายุการใช้งานเฮานะเรื่องความทนได้เออโอ้เพิ่นก็สร้างเฮ็ดได้ทุกคนเด้ <laughs> นี่ทุกคนเอ้ยนี่นี่โอ้อันนี้ไซส์น้อยนี่เนาะเออคักเลยนี่
มันแพงน้ำ
หืม
ชาติเนี่ย
มันแพงสงสารยะเนาะเออวัดนี้ขายเท่าไหร่เนี่ยฮะ
เอา
หืม
เอากระบอกอยู่สองแสนหับนึงอ่ะ
นะ เพิ่นว่าสองแสนกิ่งกิ่งละแสนว่าไงถ้าเอาไปนี่ซื้อกิ่งนึงนี่วิถือได้มันต้องได้ซื้อไปคู <laughs> เออคักว่ะบ้านนี้เนี่ยเขาเจ้าเฮ็ดจักคนบ้านนี้นะ
เอ็ดคุยนะ
เออมีคนเฮ็ดหลายอยู่บ่
มีลายอยู่แต่เขาบีเฮ็ดเขาหยะน้ำมือย่างขี้ชี้เขาบอก
เออเพราะว่าเขาไปต้อยเอาขี้ซี่อยู่โพกพุ่นเนาะ
ขี้ชี้ก็ต้อย
พอต้อยมาปุ๊บแล้วก็ต้องได้ตำเห็นบ่
ต้อยก็บิต้อยเอาก็ไม่ได้ต้องขี้ชี้ดอกอีก
อ๋อขี้ซี่ดอก
อืม
ขี้ซี่ดำๆมาได้บ่
อืม
อ๋อ
เจ้าขี้ชีขาวนะขี้ชีเลาะแล้วนะ
ฮะ แม่ขี้สีขาวเนาะ ขี้สีดำบ่ได้ที่มันตกลงมานะ
ไม่ได้
โอ้โหเพิ่นสิได้เนาะ
เพื่อก็เฮ็ดได้หมดแหล้ว
แล้วก็คนสมัยเก่ายังเฮ็ดได้สมัยใหม่เฮ็ดบ่ได้
ได้คือเดียว
แม่นแม่นเขาผสมมันมาย่างแม่นบ่ เออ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 เอา นี่ เออเด้ นะทุกคนเลย เพิ่นยังใช้น้ำอันกินน้ำโห้ยน้ำอันนั้นได้ไม่น้ำโห้ยดอกกินน้ำสร้าง <laughs> ฮะ ไปทางไหน มันจะแก้เข้าบ่ อ๋อ เออ
ได้แล้ว
มาแต่บ้านยังเมื่อบ้าน <laughs> นี่ทุกคนเลย อันนี้ปั๊มน้ำมันดังเดิมทุกคนเลยนี่ปั๊มอิวอันนี้น้ำมันน่ะนะแอสซังอันนี้มันกระส่วนนี่ หานี่คือกันนี่ นี่ น้ำมันอันแอสซังลิตรเลอ
จ้าง
เออ
สองห้า
เออลิตรตั้งสามห้าพันอยู่ปั๊มเศร้าเศร้าสามเขากินสองพันเพื่อลักแก้ทุกคนเลยมันกระส่วนด้วยใช่ กระส่วนลิตรเลอ
เพื่อคุณสองห้า
กระส่วนกระสห้า
ตัวนี้
น้ำมันฮะฮะ
แอดช่างสามเจ็ด
อ๋อ แอสซังละเจ็ด อันนี้สห้า
โสดสองห้า
เออแม่นอยู่พุ่นบักอันสามสามเนาะ
แอดสั่งนี่จะไม่สามสามปลาย
สามสามปลาย มาพีสามเจ็ดสี่อ๋อลักแก้คาลักแก้ นี่ อ้าว เด็ก อ๋อแต่เข้าหลายทุกคน
ญาติแท้
นี่ อ่ะมื้อนี้เกี่ยวกลางคืนอยู่บ่มีบ่คนเกี่ยวกลางคืน
มีมีมี
นี่ล่ะ
มีเนาะ โอ้ เกี่ยวกลางคืนในชั่วโมงเท่าไหร่
โมงสามสิบเลย
ชั่วโมงสามสิบสามชั่วโมงกะ
สามชั่วโมงห้าสิบนึงได้ก็จัง
สามโมงห้าสิบ
สามชั่วโมงห้าสิบ
ชั่วโมงสิบปลายพันหนึ่งแล้วเนาะ
อ๋อเอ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 า
ชั่วโมงห้าสิบอะ
นี่ทุกคนเลย อืมเพิ่นได้เข้าลายนี่เพิ่นเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดนั่นเราใหญ่ นี่ อ๋อ อืมเนาะ กระอ่ากระสอบนึงสี่สิบโลเนาะแม่นบ่ ประมาณที่สามลืมบางทีก็สามสิบแปด
เห็นว่ายันสี่สิบปลายแล้ว
สี่สิบปลายเนาะบางอัน ชอบเนาะผัดเข้าบ่เข้าไหม้เนาะหนักเด้ ไปเจออันเข้าบางแล้วเนี่ยพิลึกเลยเนาะเข้าอันคนทำนะ
คิดเลยสี่สิบหกสี่สิบเจ็ด
เออ เอาพายุเหมือนแล้ว นี่
อันนี้จะมีปลาเลยเนาะพายุหมดแล้วเนาะ
เออเอา ตัวเบิ่งเข้าพุ่นหันนี่เข้าเพื่อจะเซอร์นะ
นะ
เข้าเพื่อจะเซอร์นี่กอคอบ่
เอาตี
เข้าเต
พอคอชีวิต
อ๋อเข้าเตเป็นเข้าดอเลยเนาะ
เป็นข้าวสิบเอ็ด
เข้าสิบเอ็ด
พอคอชีวิตนั่นแหละ
กอคอสิบเอ็ดเออแม่นละเออเขาเจ้าเข้าสิบเอ็ดเออเอา
เขาขอคอเขาเอิ้นเขาชีวิตนั่นแหละเนาะเขาขอคอ
เข้าเข้าสิบเอ็ด เออแม้เขาไปจะบอกอ่อนกอคอเข้าสิบเอ็ด
ผู้ไทยเหรอเขาชีวิตนั่นแหละ
เออ
ภาษาลาวเขาเอิ้นเข้าขอคอ
ข้าวเม็ดน้อยๆนะนี่ มันเป็นข้าวดอ
เข้ากลาง
ย่าเชื่อเข้าอีโพนแล้วบ่ย่าแล้วบ่
น่ารัก
คุณเจ้าบอกเข้าอีโพน เข้าโลงเข้าอีโพนมาท่านได้
เออ
เออ
มีค่อยเห็นดอกเดี๋ยวนี้
เอา นี่
เขา
ยุคนี้ยุคสมัยใหม่ปุ๊บแล้วเขาจะเปลี่ยนเป็นข้าวโกคอ ข้าวโกคอพวกนี้เม็ดก็จะน้อยข้าวอีโพนหรือข้าวโลงมาท่านเม็ดใหญ่เป็นข้าวดั้งเดิมไปแล้วทีนี้เขาย่าใส่แล้วทุกคนอันนี้บ่อน้ำสร้างเขาจะทุกคนเลย บ่อน้ำสร้างนี่ ซอมคนอ๋อ น้ำก็มีอยู่เลยทุกคนเลย นี่ประมาณว่างสองเมตรนี่แหละ จากอันหน้าดินลงไปเขาเจ้าเฮ็ดหอบไว้ทุกคนเลย เฮ็ดหอบไว้เพิ่มเยอะอันนี้ขี้ดินลงไปเวลา อันฝนตกอย่างนี้นะนี่ มีฝาปิดพร้อมเพื่อกัน กันอันนี้ กันเบอร์ตรงย่าง นี่ นี่ไม่ขอกอนี่ทุกคนนี่ นี่ ความกว้างกับประมาณหนึ่งเมตรปลายนะ นี่เป็นซี่แจตัวจตุรัสทุกคนเลย นี่หมดบ้านก็มากินนี่แหละนี่ นี่โอเคทุกคนเลย นี่ ฮะ อันนี้บ่อน้ำกินคนทุกคนเลย งูพวกนี้นะ งูสวิงบ่
เออ
เอออันนี้เจ้ามาขายบ่นี่นะให้เพื่อนนี่นะ
จักน้ำเพิ่นจักเพิ่นจะขายจักเพิ่นรถทันได้เฮา
ฮะ อ๋ออันนี้งูสีทองทุกคนเลยงูสีทองมัน จะคือมันสีลอกคราบเนาะ ตามันสีโซ่ๆหน่อยนึงได้ งูนี่มีมีพิษทุกคนเลยนี่นี่งูนี่
คือละเฮาเหมือนนั้นล่ะ
นี่มีมีพิษ นี่ มันบ่คืองูจงอางนะทุกคนเลย นี่ ถ้าพวกเรามากินกับต้มกินก็แซ่บแต่ค่อยนะมีกิน <laughs> นี่คือสิแม่นพจับมาตัวเป็นนะช่วงนี้นะ นะอืม
จักก็เป็นละคันเขาซื้อดิ
โอ้ เจ้าไปเห็นพ่อเจ้านะ
ตังไพ่
ขออนุญาตขึ้นเบื้องก่อน เออจะนึ่งข้าวบ่
เออ
เอออันนี้หม้อน้ำกินเจ้าเนาะ นี่อันนี้หม้อน้ำกินบ้านเฮานี่อันนี้จะเย็นได้มันเก็บน้ำได้ดีเย็น ถ้ายามหน้าร้อนก็จะเย็น อันนั้นน้ำใส น้ำใสนี่ก็ตักมาเป็นคู่เป็นคู่เลย เออเออ คำเลยเนาะนึ่งข้าวเนาะ
อืม
อันกินมื้อแรกกินเพื่อกินกล้อนี่บ่ หอย
แกงหอยแกงปลาเย็นก็มี
นี่ พี่น้องสมภาพรู้เอิ้นว่ากล้อนี่หอย จะไปงมมันบ่
เออ
นี่
หายนี่
เออ บ่เจ้ายังอันอันนั้นยังกินน้ำมันสร้างบ่
เออน้ำจางน้ำผลหมดละ
อ๋อ น้ำฝนน่ะต้มไว้หมด
หมดแล้วคอย
เมื่อได้กินน้ำสร้างต่อ
เออกินน้ำจางแบบนี้จ้ะ
น้ำสร้างโรงงานบ่มีเลยเนาะน้ำโรงงานบ่มี
มี
คันมีก็เพิ่มมีการมาส่งทางยะเนาะ
เออเขามีมาช่วงยามนั้นก็ซื้อกินก็ได้เขามีมา
เออเออ
เอามาช่วงกับมีอยู่ได้ผู้ซื้อได้
เออ เพราะว่าในช่วงหน้าฝนเนี่ยมีมีผู้กล้ามาส่ง
อืม
ถ้ามาส่งก็ลดค่า
เออ
นะก็แต่ตอนนี้น่ะเขาจะต้มกิน
อืมต้อง
ต้มน้ำฝนกินไปแล้วก็น้ำฝนหมดปุ๊บแล้วก็ น้ำสร้างธรรมดากับยังพอมี
อืมน้ำจางเฮากลางนายเลย
อ่าน้ำสร้างขุดเอานะโอ้คักเนาะนี่เนาะกระเบนมันบ่ เด้ค่อยก็มีอยู่ได้หายใหญ่กว่านี้อันนี้ทุกคน <laughs> นี่เอาไม้ทั้งลำนี่มาแล้วก็เฮ็ดเจาะนี่ค่อยใหญ่กว่านี้ของค่อยอ่าปู้อันนี้อ่องเต้านี่เนาะอ่องเต้าสำคัญอ่านี่บัดชนสบายดี
เออสบายดีเนาะ
อืม เอ
เออมื้อนี้ลูกน้องคนมา
อ เฮ็ดบ่ได้แน่นี่นะหึแล้วแล้วเขานะ
สายสายเขาเร่งมันคาดแล้วแหล้ว
สั่งอะไรคาดแล้วจะไปทางใดต่อ
ไปปั้นข้าวซอยไอ้น้องพุหน้าโคกพุ่น
เออมื้อนี้นะยังสิไปนี่นะ
แม่น แม่นคำคำ
บ้านอยู่โตกะกะเจ้ากะเกี่ยวข้าวกลางคืนคือปีกายนี่บ่
โอ้ยเกี่ยวกลางคืนเลย
เอออันเทเลอร์อันอ่าชั่วโมงชั่วโมงชั่วโมงเทเลอร์
อันสามชั่วโมงห้าสิบ
เอาสามชั่วโมงห้าสิบ
แม่น
สามชั่วโมงโอ้พอพอพอเกี่ยวอยู่ได้
แม่น
แล้วกะมันอากาศมันเย็น
แม่นได้ได้บรรยากาศ
โหโคมติดนั่นโหแล้วเนาะ
แม่นคือการกบนี่แหละคันว่าตะเก้าตะกี้นี่เขาว่าว่าคนชุบมาผมนอนนะ
เออ อ๋อชูมา
เออรอนแล้วว่ะก็เผากลางคืนเดี๋ยวนี้เป็นหมดบ้านเดี๋ยวนี้รอนหมดบ้านแล้วเดี๋ยวนี้
อ๋อ เออ เออเอออ่ามีมีมีเจ้าบ้านที่กระเจ้าอันอัน
เดี๋ยวนี้เริ่มทุกบ้านเลยได้เดี๋ยวนี้
เกี่ยวข้าวคืน เออเพราะว่าญาติเวลาอันพอเกี่ยวกลางคืนมันเย็น
แม่นแม่น แม่น
กลางเว้นมันร้อน
แล้วก็
หรือว่าเกี่ยวข้าวตัวเอง
แม่น
เออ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 
แล้วก็พ่นน้ำตามคืน
เอา เกี่ยวข้าวตัวเองพอเกี่ยวอันตอนกลางเว้น
โดย
พอตอนแรกมาปุ๊บหาเกี่ยวรับจ้างกลางคืนอ่าห้าสิบพันจากจากบัง
สามชั่วโมง
หกหกเจ็ดสิบบาทบ่วะเห็นบ่
เออ
ประมาณนี้แหละหกเจ็ดสิบ
แม่นประมาณนี้แหละ
บาทวันนี้นี่อันน่ะกาบวินตัวนี้นี่จักจักแมตร
ห้าสิบเมตร
ห้าสิบเมตรถ้าเอารถอันนี้ค่าบ่ต้องเป็นห่วงถ้ามีต้นไม้อยู่ทางหน้า
อืม
สามสิบเมตรนี่ให้ห่วงเลยดึงไปเลย
แม่ แม่นพอแต่ใช้ถึง
ติดจักปุ๊บเนาะตัวนี้มันทำงานเนาะมันบ่
แม่น
มันเหมือนกับขาดรถรถ
แม่น
รถไถนะ
เฮาเซอร์เล็กซี่เฮาจะได้
เออ
สมมุติเฮาทำอิฐคันเครื่องเฮาเบาเฮารถไถลาล่าเฮาก็เซอร์เล็กซี่เลย
เด็กสี่ไปเลย
แม่นคันว่าเครื่องเฮาหนักแท้เฮาก็กดมาเล็กนึง
เด็กหนึ่ง
แม่นเพราะว่าตัวนี้มันทำได้อยู่สิบต้น
อ๋อ สิบต้นพวกนี้นะป้ารถจักรนี่ทำได้สิบต้นเนาะอันโคลาวเนาะ
แม่น แม่น
จักรมันนะ
เครื่องนะฮะมีหลาย
อ๋อ บัดเวลาปุ๊บแล้วกดตัวนี้ก่อนเนาะ
แม่น
อ่าเขากดปุ๊บเลขหนึ่งมันบอกผมชุ่มนักเนาะจังเฮ้ยมันนี้
อืม อืมถ้ามันหนักแล้วมันมันอันนั้นนะนะ
นี่ เดี๋ยวทุกคนนี่นี่นี่มัน
มันเป็นเบรกมาก
อันนี้เบรกนี่เนาะ
แม่น
อ๋อเขาคิดว่าคาดมันนี่ไหมเนาะ
มีแม่นเฮาเสื้อเล็กเอาอยู่พี่อันนี้อันเร่งเลยเร่งเลยนะ
อ๋ออ๋อ
เฮาเสื้อเล็กตึกเฮาก็เร่งเลยเร่งเลย
เด้เหมือนมันก็เหมือนรถจักรนี่เนาะ
แม่น
อันนี้นะมันเบรก
เรียกว่ามันมีไว้เนาะเฮาจะเป็นเลขเฮาเบรกไปก่อนนี่มันอันนี้
อืม
เฮาก็จังเป็นเบรก
เอ
เป็นเลข
อบิดแง่ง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 เนาะเออสลาดเนาะเอ้าโอ้เข้าท้าเข้าท้าเข้าท้าเฮ้บ่ตัวอายุกี่ปีเขาถามนี่ฮะอายุกี่ปีเลยตัวนะ
เออ
สิบห้า
สิบห้าสิบห้าปีเอาโพกมีปีได้ บ่ห้องเฮ็ดอยู่บ่
เฮาละมสี่
มาสี่ปีนี้ปีหน้ามาห้า
มีต่อ
มีต่ออ้อบ่เลยจังได
อ๋อ
ปีนี้มห้า
ปีนี้มสี่ปีหน้าน่ะเฮามีต่อ
เออ เดี๋ยวย่าเริ่ม โทษจ้ะ
เยอะ
จะไปเฮาเชียวเฮ็ด เฮาอยู่โคกนี่ เออ สิบห้าปีเนาะ สิบห้าปีไปแล้วคือสิบแปดใช่ไหม ฮะบ่ตัวตัวสูงเท่าไหร่ ฮะ
ประมาณร้อยร้อยสี่สี่ไป
ร้อยสี่สิบปลาย บ่หนาร้อยหกสิบ เอ้ ร้อยหกสิบโอ้มาปีนี้งามเหมือนเนาะปีนี้เนาะตัวหัวตัวตัวงามตัวหัวบ่ ฮะ มีหูโอ้ คนบอกงามมัน เอองามคือแม่เนาะ <laughs> โอ้ มื่นบางเฮ็ดมื่น แล้วแล้วปั่นเขานะ
แล้ว
แล้วมาเลย หืม
แล้วได้หลายมือ
หลายมื้อแล้วโอ้ตอนนั้นซื้อแล้ววะลืมแล้ว
ซื้อมุก
ซื้อมุกเนาะเขาเห็นตอนนั้นตอนยังน้อยอยู่เขาก็เลยมีชื่อ บัดมาบัดปล่อยอยู่บัดนี้ <laughs> ว่างามบัดนี้ <laughs> อ่ะนี่คือสาวชนบททุกคนเลยพี่น้องกันนี่แหละ <laughs> ปีนี้งามขึ้น เข้าไปแล้วนี่นะ เข้าไปเลย
เข้ากลาง
เข้ากลาง
อ่า
แก้แก้ไปหาเขาบอกเลยจังไรนี่นะ
เออแก้ไปให้เขา
อืมจักชอบ
รวมทั้งหมดได้หกสิบเอ็ด
อ๋อเข้าสแปงนี่บ่
บ่
เข้าเฮือนนะ อืม อ่า แก้มาจากละจากอันเที่ยวแล้วนี่
เที่ยวเดียวนี่แหละสามคันรถ
โอเคเดี๋ยวสั่งคันรถ
อ่า
มาไขประตูมาไขประตู <laughs> นี่ เอา ช่วงนี้เป็นฤดูนะเก็บเคี้ยวเข้าปั้นเข้าทุกคน ลองดู อ๋อมีมีท่านได้อันนั้นบ่ มีท่านได้คนจะเที่ยวเนาะ เข้าเก้าก็มีอยู่บ่
ก็มีอยู่
อ๋อ อ่าคนมาคนมา อ่า เอาเด้ รถอีต๊อกนี่โอ้ถือว่า ใช้งานได้ดีนะช่วงนี้ รถธรรมดาไปไม่ได้ทุกคนเลยเพราะคันหน้ามันสูงต้องใช้รถอันนี้ไป พอแล้ว นี่ เบิ่งก่อน เบิ่งก่อน อ๋อนี่ข้าวเก้า ข้าวเก้าเจ้าก็เดียวเจ้าควัดมาพี่มันบ่ ถ้าว่าถมเลยปุ๊บนี่เป็นเป็นข้าวเก้าไปตลอดเลยทุกคนเลยแต่คอยเฮ็ดนี่เอาข้าวเก้ามาพี่ได้จักชอบบ่ปีนี้
หกสิบเอ็ด
หกสิบเอ็ดชอบ
อ่าปีแล้วนี่แปดสิบเอ็ด
อ๋อ
ขาดเช้า
ขาดเช้าเกิดจากเพื่อนเนาะ
น้ำท่วมเลย
อ๋อน้ำท่วมเออเออ
มันก็ถือภาค
เออถือภาคเอาเอาเอา
ได้ทำนาน
เอา อึ๊บ อืม อืม เพิ่นปั้นอันนั้นเพิ่นอิวไฟทุกคนนะ นี่เพิ่นเพิ่นอันนั้นเพิ่นปุได้นี่ นี่ ปุเอาบ่ปุเอาเนาะ
อีชนำพา
เออ เออยังใสอยู่เนาะเจ้าเฮ็ดอันเสื้อบ่หรือเฮ็ดอันผ้าเฮ็ดเด้อหึ
นี่ว่า
เฮ็ดเฮ็ดเสื้อนุ่งบ่หรือเฮ็ดอันผ้าห่มหรือเฮ็ดสิ้นฮะ
อิวแล้วแล้วก็ดีดีแล้วก็เชื่อโนมผ้าเขาตับ
อ๋อเฮ็ดผ้าห่มหนาวแล้วเนาะ
อันห่มผ้าพายเฮ้าพายตากโลอันนี้นั่น
<laughs> เออ
ชื่อเอา
เออ
ผ้าเจ๊กก็ไม่มี
ผ้าเจ๊กนี่มีเฮ็ดเอาละดีเนาะ
มีได้ชื่อโนมที่เจ้าเฮ็ดอะไรชื่อ
เพื่อเฮ็ดอันนี้นะเพื่อเฮ็ดอันนี้
จักชื่อ
เจ้ามาเด้อซะ
ยืมเขา
<laughs> ยืมเขาแม่นไม้ขยุ่งวันนี้แม่นบ่แม่นไม้ขยุ่งวันนี้
จักเจ้า
<laughs> ไม้ขยุ่งทุกคนเลย
นี่แหละ
ไล่ๆนะเอออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวชุมนี้ก็ลิ้นบีนี่เฮ็ดอ่ะโอ้ได้บ่เพื่อได้นะปั๊บโอ้ได้เนาะเอออ่ะเก่ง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 นี่อ่ะอ๋อทุกคนเนี่ยควายมีท่านป้อยเนาะแม่นบอกมีท่านป้อยควายเนาะเขามีท่านแล้วเข้าคันบ้านค่อยนี่คันแล้วเข้าแล้วก็เจ้าป้อยควายได้ทุกคนนะป้อยตั้งแต่เดือนเดือนนี้จนฮอดเดือนหกเขาจะไปหาเอาโซโตกานี่เขามีท่านป้อยอ่าอันนี้ก็มาแต่ผลเข้าปั้นเข้าแล้วดิอ๋อได้จากสอบปีนี้
โอ้ยลุกลุกเลย
รูปได้หกสิบปลายสอบบ่
ไปลกที่ปลายดีนะ
เออปีกายเราได้แปดสิบปลาย
แล้วได้ไปปลาย
อันนี้มันเข้าอันขวัญเข้าอันนี้นี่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 มีต้นย่อต้นอย่างไดนี่อ้าว <laughs> โอ้อ่าไปไปดิไปดิไปดิยักสอบดินะ
เศร้าสองจะสามเนาะ
อ๋อคันนี้ยังมีหัวเห่าเนาะเออจักจักหลังรถ
สาม
สามเออไปไปไปสัน
แค่จะเท่ากันนักก็มู่เนาะ
<laughs> เอาตัวหักอันมองกว้างเนาะ
อัพเศร้า
<laughs> เด้อ้าวเด้เที่ยวนี้มีสี่ขั้นเที่ยวนี้ไปได้อันนั้นบ่ได้จากสอบ
ร้อยสิบเจ็ด
ร้อยสิบเจ็ดสอบ
เออ
เอามาจากอันอันเที่ยวแล้วนี่
หมดแล้ว
หมดแล้วมึงดู
หักเต็มหักเต็มเล้าหนึ่ง
เต็มเล้าบ่
เต็มแล้วนึงยังแล้วนึง
เต็มเล้าหนึ่งเต็มเล้านั้น
เต็มแล้วนี่
เออ
ล้น
บ่เต็มบ่ได้เต็ม
เต็มแล้วมาใช่แล้วนี่โอ้โถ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 ลึกดีเนาะ
เออ
โคตรจัดนะ
อ่าตัวอันนี้สี่คันหมดละห้าคันหมดเท่านี้บ่
ตอนนี้นะ
หมดเท่านี้
สี่
อืมห่วยมาขามมันนี่เนาะโอ้ยอ่ะ
ไป
พ่อ
เจอคนเจอมีผู้ยกผู้ท่อ
อืม ลูกพ่อนี้ ย่นไปแล้ว เออ <laughs> ถามหาย่น <laughs> นี่ อ้าวทุกคนเลย ขอบคุณครับเจอที่ตามมื้อนี้วิถีชีวิตชาวบ้านมื้อนี้เอาเบิ่งน้อยๆทุกคนเลยช่วงนี้ช่วงฤดูเก็บเกี่ยวข้าวปั้นข้าวทุกคนเลย <laughs> เอาไปดูหน้าจะพบกันใหม่นะทุกคนเนาะเอาบ๊ายบายทุกคน